คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิกเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive ครับ ในวันที่ 31 นี้นะครับผมมกราคมนี้จะมีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับผมนั่นก็คืออีเวนต์ทริปดูงานร้านที่โกครับผมแผนการร้านสาขาริมทะเลนะครับ ต้องบอกว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมรูปแบบใหม่และไม่เคยมานำเสนอในส่วนของกิจกรรมแบบนี้มาก่อนเลยครับ ดังนั้นเนี่ยผมรับประกันนะครับว่าวันนั้นนะครับวันที่ 31 มกราคมนี้เนี่ยคนที่เข้ามาเล่นกิจกรรมนี้ครั้งแรกทุกคนต้องงงแน่ๆ และไม่งงธรรมดางงมากๆด้วยนะครับนะและบางท่านอาจจะเสีย action point ครับผมนะไปอย่างน่าเสียดายมากๆนะครับผมเพื่อเป็นการเตรียมตัวนะครับผมนะไม่ให้ทุกท่านเสีย action point โดยใช้เหตุครับผมและการเล่นกิจกรรมนี้ให้คุ้มค่าสุดๆเนี่ยผมจึงทำคลิปนี้แนะนำก่อนนะครับนะและอย่างที่บอกไปคลิปนี้นะครับผมนะมันไม่มีตัวอย่างในส่วนของ อีเวนต์ตอนเล่นสดให้ดูนะครับนะมันจะเป็นการตัดคลิปต่างๆจากภาพมาดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครนะครับผมงงไม่เข้าใจอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะรอทำคลิปอีกรอบนึงในวันอีเวนต์เปิดเลยแล้วกันนะครับนะเพราะเนื่องจากวันนั้นเนี่ยผมคงจะยุ่งกับการสุ่มตู้ลุงโฮแน่นอนนะครับนะดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับนะโดยหลักๆครับผมนะแผนการริมทะเลนะครับผมออกร้านสาขาริมทะเลเนี่ยมันจะเป็นการยึดครองพื้นที่แต่ละส่วนแต่ละส่วนนะครับซึ่งมันจะแบ่งทั้งหมดเป็น4 area นะครับผมแบ่งเป็นทั้งหมด4 area ด้วยกันนะซึ่ง area แต่ละ area นะครับผมนะก็จะให้คงให้ของแตกต่างออกไปด้วยนะครับดังนั้นนะครับผมนะถ้าเราต้องการจะฟาร์มนะครับผมนะฟาร์มตรงส่วนนี้นะครับผมนะแนะนำว่าให้ไปฟาร์มในส่วนของ area ที่4นะครับอันนี้คือรูปแบบตารางของ area ที่1นะอันนี้ก็เป็นรูปแบบตารางของ area ที่2นะครับนะและก็ area ที่3นะarea ที่3นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ผมก็คือ area ที่4นะครับ area ที่4นะวิธีการฟาร์มนะครับผมกิจกรรมนี้ฟาร์มยังไงคุ้มที่สุดอย่าไปสนใจอะไรครับผมมุ่งเข้าสู่ area ที่4ให้ไวที่สุดนะครับนะคิดแค่นี้ก่อนเลยนะใครที่ฟังคลิปนี้ไม่เข้าใจนะครับผมนะอธิบายง่ายๆเลยคือให้พยายามวิ่งเข้าสู่ area ที่4ให้ไวที่สุดครับผมเพราะว่า area ที่4ได้ของเยอะสุดนะย้ำเลยนะครับว่าถ้าจะฟาร์มอะไรขึ้นมาไป area ที่4นะครับนะและเราค่อยเอาของจาก area ที่4ไปไล่เปิดของต่างๆในส่วนของ area ที่1 2 3 ตาม step ไปเลยนะครับนะย้ำเลยว่าไป area ที่4ไวที่สุดนะครับนะ ซึ่งในการเปิดนะครับผมนะ area แต่ area นะครับผมไม่ใช่ว่าเราไปถึงจุดหมายสูงสุดของ area แต่ละ area แล้วมันจะเปิด map เอง auto นะครับเราต้องไปฟาร์มนะครับผมนะซื้อของในร้านค้านะครับผมนะมันจะมีของในร้านค้านะครับซึ่งมันจะเป็นโปรชัวร์นะครับผมนะที่ผมวงลบเป็นสีแดงนะครับผมเห็นไหมในตารางเนี่ยครับผมที่เป็นสีแดงๆนะครับนั่นแหละเราต้องไปซื้อของนะครับผมที่ร้านค้าและ area มันถึงจะเปิดแต่ละสูตรแต่ละสูตรออกมานะ ดังนั้นเนี่ยพอเราขึ้นสุดปุ๊บเล่นจบ area ที่ 1 แล้วแต่ area ที่ 2 ไม่เปิดก็คือเราต้องสะสมของที่ area ที่ 1 ครับผมเพื่อมาซื้อโปรชัวร์ที่ผมวงเล็บวิจากร้านค้านะครับและจากนั้น area ที่ 2 ถึงจะเปิดแน่นอนครับผม area ที่ 3 ก็ไม่ต่างกัน area ที่ 3 ก็ต้องมาซื้อของนะครับผมนะของ area ที่ 3 แบบเดียวกันนะครับนะเห็นไหมแบบ area ที่ 3 เหมือนกันนะครับก็จะเปิดโปรชัวร์ออกมาและ area ที่ 4 ครับผมก็แบบเดียวกันก็ต้องมาซื้อนะครับผมโปรชัวร์นะครับผมนะของ area ที่ 4 ออกมาอันนี้ก็คือแนวทางซึ่งแน่นอนครับผมว่าของที่จะซื้อใช้ในการซื้อโปรชัวร์แต่ละอย่างแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องไปไล่ฟาร์มของแต่ละ area ไป อ่ะโอเคนะงั้นเราจะมาเริ่มต้นนะครับว่าวิธีการไป area ที่ 4 ไวที่สุดไปยังไงนะครับนะขอเริ่มตั้งแต่ area ที่ 1 ไป area ที่ 2 ก่อนเพื่อความเข้าใจง่ายนะครับ area ที่1นะครับผมไป area 2อันนี้ง่ายมากๆอันนี้ไม่มีอะไรมากมายครับผมก็คือมันเป็นเส้นทางตรงอยู่แล้วให้เราวิ่งไปข้างบนนะครับผมนะยึดพื้นที่ครับผมที่วงกลมสีแดงตรงส่วนนี้ให้ไวที่สุดพอยึดได้ปุ๊บนะครับผมนะเราจะสามารถฟาร์มของที่นี่ได้นะครับซึ่งของที่นี่นะครับผมมันจะให้นะครับผมเป็น เหรียญนะครับผมเหรียญสีทองกับหอยสังนะครับผมซึ่งไอเหรียญสีทองกับหอยสังเนี่ยก็จะเป็นของที่เอาไว้ซื้อนะครับผมในส่วนของร้านค้า area นะครับผม ร้านค้าที่1นี่อันนี้นะครับนะนี่ครับผมมันจะเป็นเห็นไหมก็คือจะเป็นเหรียญสีทองครับผมเราจะหามา 1,000 เหรียญนะครับนะมาซื้อใบนี้นะครับพอเราซื้อใบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเข้าสู่ area ที่2ทันทีนะครับนะ โดย area ที่2ครับผมผมจะแบ่งเป็นตารางให้ดูแบบนี้เลยนะครับผมจะได้ง่ายนี่นะ อันนี้คือตาราง area ที่2นะครับ โอเคนะครับนะนี่ผมก็ชี้ให้เลยนะครับว่าตำแหน่งที่เราจะฟาร์มนะครับผมคือตำแหน่งไหนนะครับนะโดย area ที่2นะครับผมนะตำแหน่งที่เราจะฟาร์มตั๋วนะครับผมฟาร์มตั๋วคือเอาง่ายคือตั๋วเนี่ยจะเป็นตั๋วสีฟ้าๆนะครับผมสังเกตตรงหัวขวาบนนะครับนะขวาบนเนี่ยมันจะมีในส่วนของตั๋วสีฟ้าอยู่นะครับผมนะในการเดินแต่ละช่องแต่ละช่องเราจะใช้ตั๋วฟ้านะครับผมนะในการเดินแต่ละทีแต่ละทีดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดตั๋วฟ้าหมดนะครับเราให้ไปที่ตำแหน่ง C3 ก่อนเลยนะครับนะตำแหน่ง C3 ตำแหน่ง C3 เนี่ยคือจุดที่เราจะสามารถฟาร์มตั๋วได้เยอะที่สุด และแน่นอนครับผมนะว่าตอนฟาร์มหรือตอนลุยด่านตรงส่วนนี้ อย่าลืมใส่นักเรียนนะครับผมนะที่ได้โบนัสด้วย มันก็เหมือนกับอีเวนท์ที่ผ่านมาของเราแหละก็คือ เวลาเราลุยด่านไหนขึ้นมานะครับผมนะหากเราใส่นักเรียนโบนัสในการลุยด่านตัวนั้นนะครับผมก็จะได้ของหรือของรางวัลเยอะขึ้นตามไปด้วยนะ ย้ำไว้ครับผมนะตำแหน่ง C3 นะครับนะคือจุดฟาร์มตั๋วที่ดีที่สุดนะครับ พอได้ตำแหน่ง C3 เสร็จปุ๊บได้ตั๋วมามากพอนะครับให้เราวิ่งไปที่ตำแหน่ง F6 นะครับนะ เพราะว่าจุดที่เราจะ F6 นะครับผม F6 เนี่ยคือตำแหน่งที่จะได้ของประเภทหอยสังนะครับผมหอยสังกับไอ้พวก คัมภีร์นะครับผมเยอะสุดนะให้ไปฟาร์มหอยสังที่นู่นนะครับผมเพื่อที่เราจะสามารถไปซื้อของครับผมเพื่อเปิด area ที่ 3 ได้นะครับนะอ่ะก็ area ที่ 3 ก็ใช้ของประมาณนี้นะครับนะ นี่คือของ area ที่ 3 นะครับนะก็ใช้ของประมาณนี้ 2,000 แต้มนะครับนะ เพื่อเอาหอยสังตรงนี้มานะครับนะพอได้หอยสังตรงส่วนนี้มาปุ๊บ 2,000 แต้มก็ซื้อโปรชัวร์นะครับผมนะและก็วิ่งมุ่งเข้าสู่ในส่วนของ area ที่ 3 ทันทีarea ที่ 3 ก็ต่อนนี้เลยนะครับนะ นี่คือในส่วนของ area ที่ 3 นะครับ area ที่ 3 นะครับผมนะจุดฟาร์มตั๋วที่เดินทางนะครับผมตั๋ววิ่งด่านนะครับผมดีที่สุดครับผมก็คือตำแหน่ง D4 นะครับผมนะตำแหน่ง D4 นี่คือจุดฟาร์มที่ดีที่สุดนะและพอได้ตำแหน่ง D4 เสร็จปุ๊บนะครับนะเราก็จะเริ่มนะครับผมฟาร์มของกันละของที่ดีที่สุดนะครับผมนะตรงนี้ก็ น่าจะเป็นตำแหน่งG1 นะครับนะตำแหน่ง G1 ก็เป็นจุดที่คุ้มมากครับผมในเรื่องของการฟาร์มคัมภีร์ นะตำแหน่ง G1 เนี่ยครับผมก็คือคุ้มที่สุดละ ฮะ เพราะว่า G1 เนี่ยจะได้ของคัมภีร์ประเภทเยอะสุดนะพอได้ของคัมภีร์มาเยอะพอนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมไปที่ร้านค้านะครับผมนะเพื่อซื้อนะครับผมในส่วนของคัมภีร์ เพื่อเปิดในส่วนของ area ที่ 4 ตามนี้เลยนะครับนะ พอได้เสร็จปุ๊บนะครับผมนะเราก็มุ่งสู่ area ที่ 4 แล้วทีนี้ area ที่ 4 ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมเพราะว่า area ที่ 4 เนี่ยจะเป็นจุดไว้ฟาร์มของเยอะสุดในเกมนี้นะครับนะ area ที่ 4 เนี่ยคือจุดสำคัญที่เราจะเริ่มฟาร์มของต่างๆ ตามไปด้วยนะ ถามว่าพี่ครับผม ถ้าเกิดผมอยากจะฟาร์มอะไรขึ้นมานะครับผมนะก็บอกได้เลยว่ามีจุดฟาร์มเยอะมาก อย่างเช่นเหรียญนะครับผมนะเหรียญร้านค้าอันแรกเนี่ยตำแหน่งดีสุดครับผมก็คือตำแหน่ง C4 นะครับนะ C4 เนี่ยคือตำแหน่งที่เอาไว้ฟาร์มเหรียญร้านค้านะครับนะ ร้านค้าอันแรกเลยนะครับนะต่อไปครับผมนะแต่ถ้าเกิดใครต้องการจะฟาร์มหอยสังนะครับก็ตำแหน่ง F2 นะครับ F2 เนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะในเรื่องของการฟาร์มหอยสัง ส่วนถ้าเกิดเป็นคัมภีร์นะครับผมก็จะเป็นตำแหน่ง G1 นะครับนะ G1 เนี่ยก็คือจุดนี้นะครับนะและถ้าเกิดต้องการฟาร์มตั๋ว โดยตั๋วเนี่ยถือว่าสำคัญมาก เพราะว่าเราจะใช้ในการฟาร์มเศษตัวของชิซุโกะนะครับใครที่ต้องการอัปเกรดตัวชิซุโกะนะก็แนะนำตำแหน่ง D6 นะครับนะ D6 นี่คือตำแหน่งไว้ฟาร์มตั๋วนะครับผมเพื่อเอาไปแลกเศษเป็นเศษของชิซุโกะมา ใครที่ต้องการจะปั้นชิซุโกะให้ขึ้น 5 ดาวปืน1ครับ แนะนำให้มุ่งสู่ area ที่ 4 และฟาร์มจุด D6 ให้ไวที่สุดนะครับ และอย่างที่เราเห็นนะครับว่านอกจากพื้นที่ที่เราจะยึดแล้วนะครับนะ เราสามารถจะ ลงพื้นที่ซ้ำนะครับผมเพื่ออัปเกรดฐาน อยากเห็นไหมครับผมบ้านเนี่ยมันจะมีบ้านหลังเล็กบ้านหลังใหญ่ใช่ไหมครับนะหากเราลงจุดบ้านหลังเดิมซ้ำไปเรื่อยๆครับผมมันจะเป็นการอัปเกรด base นะครับผมก็คืออัปเกรดฐานหลักๆ เลย ยิ่งเราอัปเกรดฐานเยอะเท่าไหร่นะครับผมก็คือการลงด่านซ้ำแหละนะการลงด่านซ้ำพวกนี้เนี่ยเราก็จะยิ่งได้ของรางวัลทุกครั้งเพื่อมีการอัปเกรดตามไปด้วยนะครับนะและเช่นเดียวกันนะครับผมมันจะมีเรือด้วยในนี้นะครับผมมันจะมีเรือแบบเรือสำเรือแบบเรือขาวกับเรือน้ำตาลกันละกันนะครับนะเรือน้ำตาลเนี่ยก็คือเรือปางแหละครับผมมันจะแจกเพชรนะครับนะมันจะเป็นจุดแจกเพชรส่วนเรือขาวเนี่ยจะแจกพวกเศษเกลือนะครับผมหรือถึงเศษตัวละครด้วย ดังนั้นเนี่ยถ้าเจอไอเรือพวกนี้อย่าลืมวิ่งเข้าหาด้วยนะและแน่นอนนะครับผมนะอย่างที่ผมบอกไปอีเวนต์นี้ถือว่าเป็นหนึ่งในอีเวนต์ที่มีการแจกเศษตัวละคร แจกเงิน แจกเพชรเยอะมากนะครับนะแต่ว่าแม่งก็มีการใช้งานพลังงานที่ถือว่าเยอะมาก ทางตัวเกมเลยแจกระบบครับผมอันนึงมาก็คือระบบ login รายวันนะครับนะก็คือเป็นการแจกของมันมี quest รายวันครับผม quest รายวันไม่มีอะไรมากมายครับผมก็แค่เข้ามากดรับของแค่นี้เองนะแค่เข้ามากดรับของเราก็จะได้ตั๋วฟ้านะครับผมนะไอ้ที่เราใช้ในการเดินด่านเนี่ยได้มาทุกทีนะครับ พูดถึงตั๋วฟ้าแล้วสังเกตครับผมแถบขวาบนนะครับผมมันจะมี 2 แถบอีเวนต์นะครับนะ2แถบอีเวนต์นี่ง่ายๆมากเลยครับผมก็คือหากเราใช้ Action Point ในการเล่นอีเวนต์นี้เยอะเท่าไหร่นะครับผมนะแถบพวกนี้ก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอมันเต็มขึ้นมามันก็จะเกิดอีเวนต์ขึ้นมานะเราก็จะได้ รับอีเวนต์นะครับผมเพื่อรับของส่วนถัดมาครับผมก็คือแถบการใช้ตั๋วฟ้านะครับผมนะซึ่ง ตั๋วฟ้าเนี่ยก็เราก็ใช้เดินอะไรพวกนี้ตามปกติอยู่แล้วพอเราใช้ตั๋วฟ้าขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเป็นการได้ของดังนั้นไอ้สองแถบข้างบนนี้ ไม่ต้องซีเรียสครับเพราะว่าตราบใดที่เราเล่นไปเรื่อยๆมันจะขึ้นมาเองโดยธรรมชาตินะสิ่งที่สำคัญจริงๆก็คือการฟาร์มจุดฟาร์มมากกว่าการไปถึงจุดหมายที่เราจะสามารถฟาร์มของได้ไวที่สุดนะครับตามตำแหน่งที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะว่าเฮ้ยเราจะฟาร์มแต่ละฉากแต่ละฉากแต่ละ area ไหนเนี่ยก็สามารถไปที่ area นั้นและพยายามมุ่งสู่ area ที่4ให้ไวที่สุดนะครับถามว่าพี่ครับผมถ้าเราขึ้นมา area 4แล้วเรากลับไปย้อนหลังฟาร์ม area 2 area 3ได้ไหมได้นะครับนะดังนั้นเนี่ยเราจึงไม่ต้องซีเรียสครับผมในเรื่องของการผ่าน area ไปและค่อยวนกลับมาฟาร์มทีหลังได้อันนี้ก็คือสบายใจได้นะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของแนวทางการเล่นกิจกรรมนะครับผมนะออกร้านริมชายหาดครับผมของฝั่งฮิกิยาโกะก็มีเพียงเท่านี้นะครับตรงส่วนนี้เนี่ยถ้าเกิดผมคิดว่าหากยังมีคำถามกันมาเยอะหรือยังมีคนไม่เข้าใจนะเดี๋ยวเราไปเล่นในส่วนของวันจริงกันก่อนเลยแล้วกันนะเดี๋ยวพอวันจริงมาเนี่ยผมจะทำคลิปมาอีกรอบนึงเพื่อให้ทุกท่านเห็นภาพให้ชัดเจนมากขึ้นเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้อีเวนต์มันยังไม่เริ่มนะครับทางเราก็เลยทำได้แค่เอาภาพรูปมาแปะให้นะครับผมเพื่อแนะนำแนวทางการเล่นเบื้องต้นกันแล้วกันนะใครฟังไม่เข้าใจท่องไว้ครับผมมุ่งสู่ area 4ให้ไวที่สุดไปฟาร์มของที่นั่นนะครับวันนี้ผมฮอสปีแคทก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ